สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาสำหรับในช่วงบ่ายๆนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้เฮากาสีมาพอกับเพื่อนอีกคลิปหนึงนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮากาสีมาเบิ่งเลขดับ10บนเนาะนะครับหลัก10บนนะครับในงวดที่ผ่านมานั่นโอ้โหนะครับเนาะหลุดไป1สูตรนะครับเนาะ9สูตรนะครับมีทั้งหมด9สูตรนะครับผมสำหรับหลัก10บนนะครับในคลิปนี้เฮาสิเบิ่งหลัก10ก่อนนะครับสำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะเฮากำลังประมวลผลอยู่นะครับเพราะว่าหลักหน่วยในงวดที่ผ่านมานั้นมันเข้าสูตรหนึ่งมันมี3สูตรนะครับ เข้า1สูตรนะครับเนาะเดี๋ยวเฮากสิเพิ่มเฮ็ดประมวลผลสูตรใหม่นะครับเพราะว่าในสูตรหลักหน่วยนั้นหลุดไป2สูตรนะครับเพราะว่าได้เลข0 2สูตรเลข0มาเลยนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับเนาะในเลขดับของเฮานะครับผมก็นำเสนอให้เพื่อนๆไปนะครับเนาะ นะครับก็คือตัวนี้นะครับเนาะในดับนะครับ ดับ10หน่วยหลักดับ10บน9สูตรนะครับหน่วยบน3สูตรนี่นะครับเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมา3สูตรนี่นะครับเนาะนะครับก็หลุดเลยนะครับเนาะ2สูตรนี่นะครับสูตรที่1และสูตรที่3นี้นะครับมาเพียงสูตรเดียวคือสูตรที่2นะครับ แล้วการสำหรับในหลัก10นะครับก็จะหลุดไปในสูตรที่2นะครับหลุดไปในสูตรที่2แต่ว่าเลขเนี่ยมันเดินมาหลายงวดนะครับนะครับมันก็หลุดนะครับเนาะเดินมา30งวดนะครับเนาะในเลขแต่ละสูตรนี่นะครับเนาะนะครับแต่ว่านะครับดับไปหลุดไป1สูตรเดี๋ยวนะครับเนาะเฮาสิมาเบิ่งทั้งหมด9สูตรเลยนะครับ9สูตรนี่เลยเดี๋ยวในหลักหน่วยนี่เฮาประมวลผลเพิ่มเติมให้มันเป็น5สูตรนะครับเนาะนะครับ5สูตรนะครับเดี๋ยวเฮาสิมาตัดหลักหน่วยแต่ว่าตัวนี้นะครับเนาะ9สูตรนี้นะครับเฮาสิมาเบิ่งกันเลยนะครับเนาะในงวดนี้สิได้เป็นตัวใดนะครับในเลข9สูตรนี้นะครับผมสำหรับดับหลัก10นะครับเนาะนะครับผมสูตรที่1ที่2ที่3ที่4 5 6 7 8 9ไปเลยนะครับเนาะนะครับผมนี่นะครับเนาะเอานะครับเฮาสิไปลุยกันเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเฮาสิไปที่สูตรที่1เลยนะครับสูตรที่1นะครับเนาะนะครับสำหรับ เลขดับหลัก10สูตรที่1นะครับในสูตรนี้นะครับเนาะนะครับสูตรที่1นะครับเนาะ นี่นะครับ สูตรที่1นะครับ เดินมาทั้งหมดนะครับ32งวดผ่านนะครับเนาะนะครับในงวดล่าสุดนี่เป็นงวดที่32นะครับเนาะนะครับผมก็ได้ไปที่เลข8นะครับเนาะนะครับเลข9ก็มานี่หลัก10เนาะก็ผ่านนะครับเนาะนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะ ประมวลผลออกมาเรียบร้อยแล้ว ได้เลข5นะครับ ได้เลข5นะครับเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมาได้เลข8เนาะงวดนี้ได้เลข5ได้เลข5นะครับเนาะนะครับผมสำหรับในสูตร นะครับหลัก10นะครับเนาะได้เลข5นะครับตัวดับสีแดงโล่เลยนะครับเนาะสีแดงนะครับถ้ามันดับมันจะเป็นสีนี้นะครับจะเป็นสีนี้5เฮ้ยนะครับเนาะ ต่อไปนะครับสูตรที่2นะครับในสูตรที่2นี่นะครับผม ในงวดนี้แหละสูตรที่2นี่แหละในงวดที่ผ่านมามันหลุดนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งงวดนี้เนาะนะครับเลขสูตรนี้ก็32งวดคือกันนะครับงวดต่อไปก็เป็นงวดที่33นะครับเนาะนะครับเลขเดินยาวมากๆนะครับเนาะในสูตรนี้เนาะดับหลัก10นะครับ นี่นะครับเนาะ นะครับ ก็จะดับไปที่เลข9ที่ไม่อยู่นะครับเนาะไม่อยู่ นะครับ สำหรับหลัก10นะครับในงวดนี้ดับ1ดับ1เอามีตัวชนไหมมีสูตรชนบอนะครับถ้าไม่มีสูตรชนเราจะตัดนะครับเราจะไม่เอานะครับเราจะไม่ดับไม่เอาดับ งวดนี้ได้เลข1นะครับได้เลข1นะครับเพราะว่าหลุดมานะครับเนาะตัวนี้นะครับ9มาเลยนะครับงวดนี้ได้เลข1นะครับถ้าสูตรอื่นบ่มี1เราจะไม่ดับ1นะครับเนาะเอาเขียนไว้ก่อนนะครับเนาะสูตรนี้เขียนไว้ก่อนนะครับเนาะ นะครับเขียนไว้ก่อน นี่นะครับเนาะ ตัวนี้หลุดมาก็ว่าได้นะครับสูตรที่2นี่หลุดมานะครับต่อไปสูตรที่3นะครับ สูตรที่3นี่เข้านะครับเนาะสูตรนี้เข้านะเอาอยู่นะครับสูตรที่3นี่เอาอยู่ฟ้ามืดฟ้าครึ้มมาแล้วฝนที่ตกอีกนะครับเนาะ นะครับผม ในสูตรนี้ก็เดินมาเท่ากันนะครับ32งวดนะครับแล้วก็งวดนี้เป็นงวดที่33 32งวดผ่านดับ39มานะครับดับผ่านนะครับเนาะสำหรับงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วดับไปที่เลข3นะครับสูตรที่3ดับ3นะครับเพื่อนๆเนาะดับไปที่เลข3นะครับ ดับไปที่เลข3นะครับ นะดับ3ต่อไปสูตรที่4สูตรที่4นี่ก็ดับเอาอยู่นะครับเนาะสูตรที่4นี่ดับเอาอยู่32งวดผ่านเช่นเดียวกันนะครับเนาะนะครับ ในเลขสูตรนี้นะครับเนาะนะครับ ดับนะครับเนาะสูตรที่4นะครับในงวดที่ผ่านมานั้นดับไปที่เลข1นะครับ เลข9มาดับเอาอยู่นะครับเนาะนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะประมวลผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วดับไปที่เลข5นะครับเนาะดับไปที่เลข5นะครับ สำหรับสูตรที่4นะครับดับไปที่เลข5นะครับ นะครับก็จะซ้ำกับสูตรที่1นะครับต่อไปสูตรที่5นะครับสูตรที่5นะครับสูตรที่5นี้ก็ดับนะครับในงวดที่ผ่านมานี่ดับเอาอยู่นะครับนะครับดับเอาอยู่ นะครับเดินมาเท่ากัน32งวดเช่นเดียวกันนะครับนะครับ มีสะดุด116นะครับ116แล้วก็690นี่ก็ผ่านนะครับ ดับ69มานะครับเนาะ นะครับดับ69มานะครับก็ผ่านนะครับเนาะเอาอยู่นะครับแล้วก็ งวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วดับไปที่เลข7นะครับนะครับใส่หลักหน่วยครั้งที่1บวก2คงที่ได้เลข7นะครับเนาะ ได้เลข7นะครับเนาะก็จะดับไปที่เลข7นะครับเนาะ ต่อไปสูตรที่6นะครับเนาะ สูตรที่6นี่นะครับเนาะนะครับก็เดินมาเท่ากันนะครับเดินมาเท่ากัน32งวดผ่านเช่นเดียวกันนะครับเนาะงวดที่ผ่านมานี่นะครับก็เอาอยู่นะครับยังไม่มีสะดุดเดินยาว32งวดนะครับ32งวด นะครับงวดนี้เป็นงวดที่33นะครับเนาะ นะครับในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับเนาะก็ดับไปที่เลข7เลข9มาดับเอาอยู่นะครับเนาะ สำหรับงวดนี้ก็ดับ7ตัวเดิม ดับ7ตัวเดิมนะครับเนาะนะครับในสูตรที่6นี้ดับ7ตัวเดิมนะครับเนาะดับ7นะครับ ในหลัก10บนนะครับดับ7ต่อไป นะครับในสูตรที่7นะครับเนาะไปสูตรที่7นะครับ สูตรที่7นะครับเนาะ สูตรที่7อยู่ไหนเอ่ยนะครับ ใส่นอกสูตรที่7นะครับสูตรที่7นะครับสูตรที่7นะครับเนาะนะครับสูตรนี้นะครับเนาะเดินมานะครับ20งวดนะครับเนาะ20งวดสูตรที่7นะครับ สูตรนี้ก็ดับยาวเอาอยู่ทุกงวดเลยนะครับเราไม่มีสะดุดเลย ในงวดที่ผ่านมานี่ดับไปที่เลข7ดับ7นะครับ แล้วก็เลข9มาออก690นะครับสำหรับงวดนี้ดับ9นะครับดับ9นะครับดับ9เนาะ นะครับดับไปที่เลข9นะครับ ในงวดนี้เนาะดับเลข9เลยนะครับ นะครับต่อไปสูตรที่8นะครับในสูตรที่8นะครับเนาะนะครับ สูตรที่8นี้ก็ดับเอาอยู่นะครับเนาะในสูตรนี้ก็20งวดนะครับ20งวดเช่นเดียวกันนะครับ เดินยาวนะครับแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับสูตรดับนะครับเนาะไม่มานะครับ ไม่มาเลยนะครับเนาะ ดับไปที่เลข1 9มานะครับ9มานะครับดับเอาอยู่นะครับเนาะหลัก10บนนะครับแล้วก็สำหรับงวดนี้นะครับเนาะ1มิถุนายนนะครับดับไปที่เลข1พะนะเอาก็ชนแล้วนะครับชนแล้วนะครับเนาะชนสูตรที่2ก็ว่าได้นะดับ1นะครับเนาะ ดับ1นะครับสูตรที่8นะมี2สูตรแล้วนะครับเนาะ2สูตรนะครับ แล้วมาที่นี่นะครับต่อไปสูตรที่9สูตรสุดท้ายเลยนะครับเนาะสูตรที่9นะครับเราจะเหลือไว้เพียงสูตรเดียวเท่านั้นนะครับถ้ามันบ่คือกันมันจะเหลือเลขตัวเดียวนะครับแต่ว่าถ้ามันคือกันมันสิเหลือหลายตัวนะครับเนาะในสูตรนี้ก็20งวดเช่นเดียวกันนะครับเดินยาวนะครับเพื่อนๆเนาะเดินยาวนะครับ ดับไม่มานะครับดับไม่มานะครับ ไม่มาเลยสักงวดเลยในงวดที่ผ่านมาก็ดับ1นะครับดับ1ก็9มาเอาอยู่ นะครับสำหรับงวดนี้ดับ0นะครับ หลัก10ดับ0 เบิดพอดี นะครับเลขเด่นของเขาเบิดพอดีนะครับดับหมดแล้วออดหลอดเลยนะครับดับ0 <laughs> ตืดป่านเจ้าเอ๋ยนะครับ ก็จะดับไปที่นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะเรียงไว้ทางหลังเนี่ยเนาะเราจะเรียงนะครับเนาะเรียงตัวเลขนะครับเพื่อให้มันเบิ่งง่ายเนาะเราก็จะดับไปที่0นะครับตัวนี้เนาะ0แล้วก็1นะครับแล้วก็3แล้วก็5แล้วก็7แล้วก็9นะครับดับไปทั้งหมด6ตัว นะครับ0 1 3 5 7 9นี่คือตัวที่ดับเขาเรียงเนาะตัวนี้พ่อนเรียงนะครับนี่ตามสูตรนะครับเรียงตามลำดับตัวเลขก็จะเป็น1 3 5 1 0 1 3 5 7 9นี่คือตัวที่ดับนะครับ เลขที่ไม่น่าจะมาเนาะนะครับ มาที่นี่ดับไปถึง6ตัวตัวที่เหลือก็จะเหลือ2 4 6 8นะครับ2 4 6 8นะครับนะ2 4 2 2 4 6 8ตัวที่เหลือเนาะนะครับ ตัวที่เหลือในหลักสิบก็จะเหลือ2ตัวเหลือนะ2 4 6 8จะเหลืออยู่4ตัวนะครับเหลือ4ตัวเนาะ แล้วบ้านที่นี่เลขเด่นของเขานะครับ ที่ชนมา3สูตรนะครับสูตรเด็ดของเขาเลยนะครับเนาะ นี่คือหลักสิบ3สูตรนี่นะครับเนาะนี่นะครับ3สูตรมหาการนะครับเนาะกระติบตัวนี้นะครับ1 2 3นะครับ บันที่นี่นะครับเนาะตัวที่มันชนมานะครับมันชนมา4ตัว6 9 0 1 6 9 0 1นะครับเนาะชนมา4ตัว6 9 0 1นะครับ ในหลักสิบของเรานั้นนะครับเนาะมันก็จะมีเลขนะครับตัวที่เด่นนะครับ ตัวที่เด่นนะครับเนาะ6 9 0 1นะครับ แล้วบานที่นี่นะครับเนาะ นะครับ ตัวนี้นะครับเนาะนะครับตัวนี้ ก็จะไปติดตัวนี้นะครับ0 0ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ0นะครับ แล้วก็1 1ก็ติดตัวนี้อันนี้หลักสิบนะหลักสิบ นะครับ แล้วก็9ก็ไปติดตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็จะเหลือแต่เลข6นะครับ เหลือเลข6ตัวเดียว นะครับ หลักสิบบนก็จะเป็น6นะครับ ตัวเดียวเท่านั้นเลยนะครับ เอาบานที่นี่เจ้าจังปันจีหนังบานนี่เลย <laughs> ไม่อยากผากเลยบานเลี้ยตัวเดียวโคโลอยู่บาน เสียจังไดละบานที่นี้พี่น้องแมวเอ๋ยนะครับเนาะ นะครับ ที่นี้ ได้ตัวเดียวได้ นะครับ เอามาทั้งตัวเลยนะครับตัวนี้หลุดมาแล้วก็มาชนตัวนี้เนาะนะครับพวกนี้ก็เข้าหมดมีหลุดสูตรเดียวคือสูตรนี้นะครับสูตรนี้แต่ว่าในงวดที่ผ่านมานั้นสูตรนี้ไม่ชนใครเลยเด้ สูตรที่2เนี่ยไม่ชนใครเลยเนาะ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับ สูตรที่2เนี่ยตัวนี้ไม่ชนใครเลยนะครับ สูตรที่1ก็ไม่ชนสูตรที่2ไม่ชนสูตรที่3ไม่ชน ตัวที่ชนก็คือ4กับ5ชนนะครับเนาะ6กับ7ชน8กับ9ชนนะครับชน1ชน7ชน1นะครับเนาะ นะครับตัวที่ชัวร์ก็คือ7ตัวที่ชัวร์ก็คือตัวที่ชนตัวที่ชัวร์คือตัวที่ชน ในหลักสิบแต่ว่าตัวหลักหน่วยนี่ชนแล้วไม่ชัวร์นะครับเฮ้ยนะครับเนาะนะครับชน0 0มาเสยนะครับเนาะนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับตัวที่ชนนะครับเนาะนะครับตัวที่ชนจะมี นะครับตัวที่ชนนะครับจะมี5ตัวที่ชนจะมี5 5นะครับแล้วก็มี1 1 1แล้วก็มี7 7 7นะครับตัวที่ไม่ชนนะครับ ก็คือ 9 กับ 0นะครับ9กับ0นะครับ9กับ0 2ตัวนี้นะครับ ไม่ชนนะครับเนาะบ่มีตัวใดคือนะครับมาตัวเดียวโดดๆเลยนะครับเนาะนะครับตัวที่ชนก็จะเป็นเลข5 1 5 1 7นะครับ5มี2 1มี2 7มี2 0กับ9มีอันละตัวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในสูตรที่ดับดีเดินดีนะครับเนาะนะครับดับดีเดินดีงวดที่ผ่านมาดับพลาดไป1สูตรแต่ว่านะครับเลขงวดนี้มันก็ไปชนเลขเด่นเลขเด่นของเฮาตัวนี้มันไปชนล้านเปอร์เซ็นต์ก็คือล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้มันชน3สูตรเลยถ้ามันชน3สูตรนี่ค่อนข้างที่จะ ชัวร์นะครับค่อนข้างที่โอเคเนาะ นะครับล้านเปอร์เซ็นต์ในงวดนี้ชน3สูตรก็คือเลข6เนี่ยครับตัวสีเหลืองๆเนี่ยนะครับ1 2 3เนี่ยชน3สูตร1 2 3 1 2 3นะครับนี่ครับ1 2 3อยู่ตรงนี้นะครับเนาะ1 2 3นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันชน3สูตรมันก็ชัวร์นะครับแต่ว่างวดก่อนหน้านี้นะมันชน2นะ มันชน2สูตรนะครับสูตรนี้มันไม่ชน นะครับมันชน2สูตรมันไม่ชัวร์นะครับเนาะแต่ว่าขันชน3สูตรแบบนี้แล้วก็มา ไม่ติดดับด้วยนะครับแล้วก็ไปชนเลขเด่นในสูตรหลัก10บนเนี่ยนะครับเนาะนี่ข้อสำคัญคือตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะถ้าเราจับหลักได้แล้วนะครับมันก็ไม่ยากนะครับ รูดเลยเป็นไงนะครับรูดเลยเป็นไงนะครับ ในตัวนี้มีเลข6ตัวเดียวที่ไม่ติดดับในชุดเด่นชุดเด่นมี4ตัว6 9 0 1มี6ตัวเดียวที่ไม่ติดตัวดับนะครับเนาะแล้วก็ไปชนเด่นด้วยนะครับเนาะค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเนาะสำหรับในชุดนี้นะครับเรียววานที่นี่นะครับเนาะนะครับในเลขตัวนี้นะครับเนาะนะครับ ถ้าเฮาเที่ยวมาจับใส่กับหลักหน่วยหลักหน่วยมันจะมีอยู่6ตัว1 2 3 4 5 6 0 3 5 7 8 9เอานะครับในคลิปต่อไปนะครับเฮาจังคอยมาเบิ่งเลขดับหน่วยล่างนะครับเฮ้ยดับหน่วยล่างจะเป็นตัวใดนะครับอยู่ในนี้เนาะตัวใดจะติดดับตัวใดจะไม่ติดดับนะครับ เดี๋ยวเราประมวลผลอยู่นะครับเนาะทั้งหมดนี้เราจะให้เลขมันครบไปที่ นะครับเรามีสูตรเดิมอยู่ก็คือสูตรที่2นะครับเนาะสูตรเดิมสูตรที่2นะครับสูตรเดิมก็คือสูตรที่2คือตัวนี้นะครับเนาะเราจะจับเอาตัวนี้สูตรที่2แล้วก็นะครับเนาะ เอามาเพิ่มอีกนะครับผมสำหรับเลขใน ดับนะครับในดับหลัก ตัวนี้นะครับเอามาเพิ่มอีก1 2 3นะครับเอามาเพิ่มอีก3สูตรนะครับเอาเพิ่มอีก3สูตร เอามาเพิ่มอีก3สูตรแล้วก็4กับสูตรนี้นะครับ4กับสูตรนี้นะครับ4กับสูตรนี้นะครับแล้วก็สูตรที่หลุดนี้ก็แลดูก็ได้นะครับเนาะแลดูก็ได้สูตรที่หลุดนะครับในสำหรับหลักหน่วยเดี๋ยวเราประมวลผลอยู่ในคลิปต่อไปจะมาเบิ่งหลักหน่วยดับหลักหน่วยเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ นะครับ เหลือเลข6ตัวเดียวโคโลนะครับ ตัวเดียวโคโลเลยบานทีเนี้ยเพื่อนๆเอ๋ยนะครับผมหลัก10บนตัวเดียวโคโลนะครับสำหรับ ดับของเรานะครับเนาะ นะครับมีอยู่ตัวเดียวที่ไม่ติดนอกจากนั้นติดนะครับเนาะแต่กบตัดแต่ว่าให้เด่นไปที่เลขตัวที่ไม่ติดตัวดับนั่นเองนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้อาจจะเพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะค่อยมาเบิ่งหลักหน่วยเนาะนะครับอลังการงานสร้างแน่นอนนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เอาไปเพียงสำนี้นะครับลานเพื่อนไปเลยนะครับเนาะสวัสดีครับ